สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะกับลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อนะคะสำหรับใน episode นี้ก็เราไปที่เวอร์ชันละครกันค่ะ ไปหาข้อมูลมาจากบนเวยป๋อนะคะว่าตอนจบของ 3 ตัวละครชายสำคัญนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างตามกันมาเลยค่ะ ตัวละครชาย 3 ตัวซึ่งมีความสำคัญมากๆในเรื่องนะคะ นั่นก็คือแน่นอนพระเอกของพวกเราเซินใจเย่แล้วก็มีพระรองนะคะ นั่นก็คือมู่อูเสียนั่นเองหรือว่าหนานอ๋องค่ะ คนที่จะต้องจริงๆแล้วจะต้องเป็นคู่แต่งงานกับนางเอกของพวกเราตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ให้อ๋องจิ้งแล้วกันนะคะ มู่อูอินนั่นเองค่ะ ก็ในส่วนของเวอร์ชันนิยายนะคะ เดี๋ยวแอดวานก็จะเสริมให้เพื่อนๆด้วย แต่ว่าเรามาดูจากข้อมูลของเวยป๋อก่อนแล้วกันว่าเขาบอกว่าในบทนะคะ บทละครที่มีการดัดแปลงมาเยอะๆ จากในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยจะให้ชะตากรรมนะคะของชาย 3 ตัวละครซึ่งมีความสัมพันธ์กันเนี่ยจบอย่างไรบ้างนะคะ ก็แน่นอนค่ะพระเอกของเราต้องมาเป็นคนแรกเลยนะคะ ก็สนใจเย่นั้นนะคะเป็น เสนาบดีนะคะมหาเสนาบดี ซึ่งก็ควบคุมฝ่ายซ้ายทั้งหมดของทางฉีอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งรับบทโดยคุณหลิวเฉียวอี้นั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็หล่อแล้วก็ดูหลายมากเลยค่ะ ก็เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ที่สุดในเรื่องนี้อย่างไม่ต้องสงสัยเพราะว่ามาพร้อมกับตัวพระเอกนะคะแม้ว่าดูเผินๆแล้วเนี่ยเขาจะดูเหมือนปีศาจที่มาเล่นเกมแห่งอำนาจนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ภักดีในแง่ของห่วงใยประเทศชาติแล้วก็ความสงบสุขของประชาชนอยู่ดีกินดีอะไรเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะในเวอร์ชันละครเขาถูกบังคับให้แต่งงานกับเจียงเถาหัวค่ะเพื่อนๆตลกเนาะ <laughs> ไม่พอเรานึกเปรียบเทียบกับในนิยายแล้วตลกตลกนะคะ คือในละครคือเขาแบบว่าอุ้ยไม่อยากจะให้เจียงเถาหัวเข้าไปในบ้านเขาเลยแต่จริงๆแล้วในนิยายนี่โอ้โหเขาเป็นคนจับนางเอกของเราเข้าไปในจวนของตัวเองเลยนะคะเอาละค่ะ อย่างไรก็ตามนางเอกนะคะก็แบบว่าเลือกที่ขอฮ่องเต้ว่าขอแต่งเข้าจวนเสินละกันของท่านเสนาบดีนี่แหละค่ะ คือนางมาในเวอร์ชันละครคือเป็นองค์หญิงของทางเป่ยหยวนนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่านะคะจากการถูกใส่ร้ายทางศัตรูจากศัตรูทางการเมือง ทั้งสองก็เปลี่ยนจากการที่มาทดสอบซึ่งกันและกันคำนวณ ซึ่งกันและกันเองเนี่ยมาเป็นค่อยๆมอบความไว้วางใจให้กันและกันค่ะ ทั้งเรื่องชีวิตแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรเรื่องที่ต้องผ่านชีวิตแล้วก็ความตายยากๆอะไรเนี่ยนะคะก็มีมาให้มาเผชิญหน้าพร้อมๆกัน นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของความรักเนาะความรักนะคะ อันน่าตื่นเต้นนะคะ ในระหว่างที่มีการแข่งขันเล่นหมากกันในเกมแสวงหาอำนาจนี่แหละค่ะ ในเรื่องราวที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะของชะตาชีวิตค่ะเซินใจเย่เองวางแผนนะคะทำทุกอย่างเลยก็เพื่อที่จะให้ ประเทศชาติมีความสุขสงบนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเขาเริ่มไอ้นี่ก่อนเลย เขาทำลายรัชทายาทผู้โหดร้ายก่อนนะคะเพราะรัชทายาทนั้นคบแบบพรรคพวกที่ไม่ดี พระเอกของเราก็ต้องล้มรัชทายาทแล้วก็เปลี่ยนตัวให้ได้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ล้มแน่นอนสำหรับรัชทายาทเดี๋ยวพระเอกของพวกเราเนาะก็เปิดเผยจดหมายลับเกี่ยวกับที่มีการติดต่อระหว่างแคว้นศัตรูกับองค์รัชทายาทจากนั้นนะคะก็ตัวของพระเอกก็แกล้งไปแซงยอมจำนนต่อท่านเสนาบดีฝ่ายขวาซึ่งเป็นพ่อตาของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ไปทำลายพันธมิตรนะคะของเหล่าบรรดาขุนนางที่มีอำนาจที่อยู่ในฝ่ายขวาน่ะลงคือจะล่มหัวนะคะคือจะล่มหัวให้ลงให้ได้ก็ต้องค่อยๆสลายหางของหัวของทางขวาไปด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อผู้วางแผนเบื้องหลังในที่สุดนะคะ last boss สุดๆเผยออกมาเนี่ยเขาก็สร้างสถานการณ์ที่น่าตกใจ แล้วก็ยังได้ร่วมมือกับนางเอกของเราใช้สถานการณ์นะคะแกล้งให้นางเอกของเราตายไปก่อน เพราะว่าใช้นางเอกเป็นเหยื่อล่อนั่นเองค่ะคำว่าตายคือตายปลอมๆนะเพื่อนๆเพื่อที่จะล่อไอ้ last boss ออกมาจากหลุมนะคะ นี่คำพูดที่ติดขัดเนาะที่พระเอกของเราพูดข้างโลงศพก็คือ นี่นะเจ้าอะตายแล้วหัวใจของข้านั้นว่างเปล่าเหลือเกินนะคะก็ทำให้คู่รักคู่นี้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้เห็นหัวใจที่แท้จริงของกันและกันในที่สุดค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นจุดสุดยอดของตอนจบนะคะก็อยู่ที่กำแพงเมืองที่ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะเซินใจเย่นะคะกับทางด้านเจียงเถาหัวนั้นก็เรียกว่าสัญญากันว่าจะใช้ชีวิตร่วมกับนางไปตลอดชีวิตเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคือในจุดนี้นะคะคือจบดีพระเอกเนี่ยพระเอกเซินใจเย่นั้นจบดี happy มากนะคะในเหวยป๋อเองก็บอกเช่นเดียวกัน คือหลังจากที่ใต้หล้ามันสงบสุขแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนคิดว่ามู่อูเสียก็ยังคงเป็นผู้ที่จะต้องเป็นจักรพรรดิคนต่อไปอยู่ดี เขาลาออกจากตำแหน่งอย่างเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ตัวของเจียงเถาหัวเองก็ไม่จัดการอะไรอีกแล้วสำหรับแคว้นเป่ยหยวนนะ ถ้าในนิยายก็ในแคว้นเจ้าไม่ทำอะไรอีกแล้วนะคะ ก็ยอมที่จะปล่อยมือทุกอย่าง ทั้งคู่ก็ไปอยู่ที่ ไอ้นู่นนะคะ บนภูเขาชื่อว่าเถาหัวอู่ เป็นร้านน้ำชาที่เปิดขึ้นมา เอาไว้จิบชาชิลๆชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็ถือได้ว่าจบดี happy มาก แล้วเราก็อยากจะเห็นฉากนี้จริงๆในเวอร์ชั่นของละครนะคะ นี้มาทางมู่อูเสียบ้างนะคะ มู่อูเสียเนี่ยบนเหวยปอที่แอดวานอ่านมาทุกอย่างก็จะคล้ายๆกับในนิยายต้นฉบับก็คือในที่สุดแล้วเดี๋ยวเขาก็ได้ขึ้นของราชนั่นเอง แต่ว่าจุดที่เปลี่ยนไปก็คือเขานั้นนะคะแบบจะได้อยู่กันอย่างแบบมีความสุขกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นน้องสาวของพระเอกนั่นเองค่ะ แต่จริงแล้วในนิยายก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวแอดวานค่อยเล่านิยายให้ฟังเนาะเอาละค่ะ มู่อูเสียเป็นโอรสคนที่4นะคะของผู้ที่ปกครองไอ้แคว้นฉีอยู่ ซึ่งก็รับบทโดยคุณเปี้ยนเฉิงค่ะ หน้าตาดีเนาะก็เป็นตัวละครที่มีความเขาเรียกว่ามี character ที่ชัดเจนก็คือ ตรงไปตรงมาแล้วก็ต้องการคือรักความยุติธรรมนั่นเอง เดิมทีเขาเป็นนะคะเขาเป็นคู่มั่นเป็นผู้ที่จะต้องแต่งงานกับเจียงเถาหัว เขามีบุคลิกตรงไปตรงมาแล้วก็มีความเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ พระมารดาก็คือเป็นชนชั้นต่ำก็เป็นเหมือนสาวใช้ในพระราชวังอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยได้รับการมองข้ามแล้วก็ได้รับการดูถูกจากรัชทายาทหรือว่าจากองค์ชายองค์อื่นเองนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยจุดที่แบบในตอนแรกที่เขารู้ว่าเจียงเถาหัวต้องอยู่ในจวนของคฤหาสน์ของท่านเซินอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ตอนแรกไม่ได้โกรธแต่ก็รู้สึกสงสัยนะ รู้สึกสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าเขาเองนะคะก็มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจนางเอกของพวกเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็เป็นพันธมิตรที่สำคัญของเจียงเถาหัวเลย ในการเล่นเกมในกระแสแห่งอำนาจของเจียงเถาหัว คือได้อำนาจของท่านอ๋องหนานเนี่ยเป็นผู้ที่คอยดูแลด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าในละครนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะยกหน้าที่ของการช่วยเหลือนางเอกเนี่ยทุกอย่างเอามารวมไว้ที่ท่านเซินใจเย่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะเอาละค่ะ ต่อมานะคะ ก็มู่อูเสียนั้นจะได้พบกับเซียงชิงอิงค่ะ ซึ่งเป็นน้องสาวของเซินใจเย่นะคะ คือนางเป็นผู้หญิงที่แบบโอ้รักอิสระเนาะก็เติบโตเก่งมาเหมือนกับมีญาติๆเป็นแม่ทัพอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความยืนหยัดต่อความฝ่ายยุติธรรมอะไรเงี้ยก็คือเป็นนางรองอีกตัวหนึ่งในเวอร์ชันละครนะ แล้วก็ที่เวยป๋อเขียนก็คือเดี๋ยวจะไปออกท่องยุทธภพแบบได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอย่างแท้จริงกับทางด้านมู่อูเสียงงมากเลยงงมาก จุดนี้เปลี่ยนสุดๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่า ในเว่ยป๋อเนี่ยบอกว่าละครมันจะจบแบบนี้ก็คือจะมีคู่ของหนานอ๋องคู่กับเนี่ยคนที่ชื่อเซียงชิงอิงอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าในจุดจบของนวนิยายต้นฉบับจริงๆ ก็คือมู่อูเสียเนี่ยขึ้นของราชเป็นองค์จักรพรรดิองค์ต่อไป แล้วผู้หญิงที่เขาแต่งมาเป็นฮองเฮาเนี่ยก็คือยังไงยังไงด้วยหน้าที่ของความเป็นจักรพรรดิก็ต้องแต่งกับองค์หญิงต่างแคว้น ซึ่งก็แต่งกับองค์หญิงแคว้นเจ้าค่ะเพื่อนๆก็จบในฉากพิธีแต่งงานของ ในละครในนิยายต้นฉบับนะคะ เนื้อเรื่องหลักคือจบในตอนที่มีฉากแต่งงานนะคะ งานแบบยิ่งใหญ่เลยแต่งงานรับเจ้าสาวจากทางแคว้นเจ้าเข้ามาของมู่อูเสีย หรือว่าท่านอ๋องหนานเนี่ยแหละค่ะ ส่วนในเวอร์ชันละครถ้าจบแบบนี้อย่างที่ในเวยปอเขียนไว้เดี๋ยวก็มันก็มีความสุขเนาะแต่มันก็แล้วใครจะมาปกครองบ้านเมือง ถ้าต้องออกไปท่องยุทธภพกันแล้วอะนะคะ ทีนี้มาที่องค์ชายคนสุดท้ายค่ะ องค์ชาย3นะคะมู่อูอินคนนี้ก็บทเด่นมากเลย ในส่วนของ นิยายต้นฉบับจะเรียกเขาว่าอ๋องจิ้งนะคะแต่ว่าเขาชื่อมู่อู่อินนั่นเองเขารับบทโดยเกาฮั่นค่ะก็หล่อหน้าใสนะคะแล้วก็หน้าตาหวานมากเลยแต่ว่าเรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่ามาแบบโกงๆแล้วกัน คนนี้เนี่ยก็แน่นอนนะคะเมื่อมาโกงแล้วก็ต้องตายไม่ดีแน่ๆเลยนะคะแต่ว่าในตอนเปิดตัวเนี่ยภายนอกเขาจะเป็นคนดูใจดีถ่อมเนื้อถ่อมตัวแต่จริงๆแล้วนะคะภายในเขาเนี่ยแหมหลับตาทีหนึ่งเห็นแต่บัลลังก์มังกรค่ะเป็นคนทะเยอทะยานมากเลยนะคะเขานั้นนะคะในฐานะที่เป็นองค์ชายสามเนี่ยเขาก็ฉลาดเนาะฉลาดเขาก็รับเป็นเขาเรียกอะไรดีอะอยู่ข้างๆเคียงข้างอยู่ใกล้ๆเซินใจเย่มาอย่างยาวนานเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขานั้นแอบสมคบคิดกับฮองเฮาค่ะฮองเฮาของเป่ยฉีนั่นเองนะคะซึ่งจะมีความพยายามในการล้มล้างราชสำนักลงให้ได้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะประโยคคลาสสิกนะคะของมู่อู่อินหรือว่าจิ้งอ๋องเนี่ยก็คือโลกใต้หล้านี้เป็นเพียงกระดานหมากรุกในมือของข้าฮ่อฮ่อฮ่อนะคะนี่คือคลาสสิกของเขาค่ะก็แสดงให้เห็นถึงความเย่อหยิ่งแล้วก็ความทะเยอทะยานของตัวเองสุดๆเลยนะคะเขายินดีนะคะที่จะใช้ชีวิตของน้องชายเจียงเถาหัวเพื่อบังคับนะคะให้ทางด้านนางเอกของเรานั้นต้องกินยาพิษค่ะแล้วก็วางนะคะวางเขาเรียกว่าวางแหวางตัวที่เป็นหมากนะคะหมากรุกต่างๆคือเขาเรียกว่าอะไรวางหมากที่เป็นคนน่ะเอาไว้เต็มราชสำนักแล้วก็ในส่วนของเจือปนไปถึงนู่นเลยนะคะคนของราชวงศ์ด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขายังเสแสร้งทำเป็นแบบเป็นห่วงเป็นใยเจียงเถาหัวอีกด้วยค่ะมู่อู่อินนั้นนะคะถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาในอำนาจนั่นเองดังนั้นแล้วก็ทำให้วิธีการที่เขาเลือกใช้ผิดนะคะก็ก้าวลงไปที่เหวทีละก้าวทีละก้าวไม่ได้ก้าวขึ้นบัลลังก์ไม่ได้ก้าวขึ้นบัลลังก์แต่ก้าวลงเหวทีละก้าวทีละก้าวนะคะ เขานั้นจริงๆถ้าเขาแบบมีความจริงใจเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครที่จบดีเพราะว่าเขานั้นอยู่ใกล้ชิดกับพระเอกของพวกเรามากเลยแล้วก็ใกล้ชิดแบบกับนางเอกมากแต่แล้วในที่สุดเขาก็ไม่ใช่เขาเป็นผู้ที่หักหลังแล้วก็ใช้ความปลอดภัยของประเทศชาตินะคะมาต่อรองกับเซินใจเย่แล้วก็เจียงเถาหัวอีกด้วยค่ะพอต่อไปนะคะเรื่อยๆเนี่ยเจียงเถาหัวกับเซินใจเย่ก็เห็นแผนการคบคิดของเขาแล้วแต่ว่าก็เตือนแล้วบอกให้เลิกเถอะทางด้านของมู่อู่อินก็ไม่เลิกนะคะก็ยังคงต่อต้านอย่างดื้อดึงดื้อรั้นเลยในที่สุดก็พ่ายแพ้อย่างย่อยยับในสงครามชายแดนสงครามครั้งสุดท้ายนะคะซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยคนผู้นี้ก็ถูกโค่นล้มอย่างสิ้นเชิงแล้วก็กลายเป็นนักโทษนะคะของทางฮองเฮาไปอีกทีหนึ่งความฝันของเขาเกี่ยวกับบัลลังก์มังกรนะคะของทางแคว้นฉีก็กลายเป็นฟองสบู่ทันทีค่ะทิ้งไว้เพียงความอัปยศชั่วนิรันดร์นะคะก็แน่นอนว่า ในภาพที่เขาเป็นคนใจดีมีเมตตาแล้วก็ถ่อมตัวก็จะถูกใต้ล่านี้ได้เห็นถึงหน้าที่แท้จริงนั่นเองนะคะ จุดจบน่าเศร้ามากๆนะคะสำหรับคนคนนี้แต่ว่าก็เขาก็ต้องรับนี่แหละมันเป็นราคาที่ต้องจ่ายกับการทรยศประเทศชาตินั่นเองนะคะก็สิ่งที่ทำให้เซินใจเย่อยู่รอดปลอดภัยนะคะนั่นก็คือบอกแล้วเขามีใจที่ตรงไปตรงมาแล้วก็รักประเทศชาติมากๆนั่นเองแล้วพอเขาบรรลุจุดประสงค์เรียบร้อยแล้วเขาก็ถอยออกมาบางคนถ้าเป็นขุนนางระดับใหญ่ขนาดนี้มีอำนาจอยู่ขนาดนี้เขาไม่ถอยถูกไหมคะใครๆก็มักจะหลงมัวเมาไปกับอำนาจแต่ว่าพระเอกของพวกเราเซินใจเย่นี่ก็คือถอยเลยนะคะคือออกตัวล้อฟรีออกมาเลยแบบตัวเองอะลาออกแต่ว่าฮ่องเต้นะคะในเวอร์ชันนิยายนั้นก็คือยังคงดำรงตำแหน่งไออัครมหาเสนาบดีเอาไว้ให้เซินใจเย่ตลอดนะคะตลอดเลยไม่เคยที่จะเอาชื่อเขาออกเลยนะคะแต่ว่าในตัวของเซินใจเย่เนี่ยคือเขาบอกว่าเขาลาออกนะแต่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่ประเทศชาติแบบต้องการเขาเนี่ยก็ไปถามได้ไปขอคำแนะนำได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนั่นเองนะคะซึ่งใต้ล่ามันก็วุ่นวายมากนั่นเองค่ะแต่ว่าภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการรู้จักปล่อยวางนั่นเองนะคะเมื่อช่วยเหลือประเทศชาติได้แล้วแล้วก็มีคนที่ไว้วางใจสามารถจะดูแลต่อแล้วก็สามารถจะปล่อยวางได้นะคะและกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งที่สุดไม่ใช่การต่อสู้เพื่ออำนาจค่ะแต่ว่าคือการปกป้องหัวใจของตนเองให้ปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะคะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ